เอาใจพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกร เมื่อนี้จัดให้ข้าวหลามตัดยกสูง งบเพียงแค่ แสนกว่าบาท ซ้ำนั่นครับ นะมา สวัสดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดีครับผม ดีแม็กข้าวหลามตัด ข้าวหลามหนองมนในตำนาน มาแล้วจ้าไฮเรนเดอร์ยกสูง นะมาเบิงมาเบิงสีสันรอบคันสวยงาม นะภายในโอ้โห นี่เห็นบ่เห็นเบาะบ่งามบ่ นี่หุ้มให้ไหมได้เนี่ยเบาะนี่ เบาะนี่มีหมอนพร้อมแถมหมอนนอนพร้อม ข้างในเหลี่ยมๆเกียร์ธรรมดาห้าสปีด เครื่อง สองพันห้า โกซีรีส์ ยกสูง มาพร้อมกับโล่บาหลังพร้อม นะครอบไฟท้าย สวยงามเครื่อง สองพันห้า ดี ดี ไอ ไอ เทค คอมมันเร็ว นะสวยกริบ ราคาเดี๋ยวแจ้งท้ายคลิปเด้อ นะกุญแจธรรมดาแล้วก็คล้องรีโมท นะ ไม่สี่แสนโล ไม่แท้รับประกัน แต่ก็ดัง นะพื้นสวยงามเบาะหุ้มใหม่ๆรถบ่ชนบ่คว่ำครับการันตีเลย ยางพอใส่ได้ สีสีมีตำหนิแค่มองกระจกมองข้างน้อยเดียว นอกนั้นสวยงาม กิฟร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหาใส่ได้ครับพี่น้องงบแสนกว่าบาท นะคันหนาเดิม นะบ่ถอดบ่แกะอันนี้พ่นสีดำบ่กันสนิมมัน นะแป๊บเพราะว่ากันน้ำมันแตกน้ำมันซึมรุ่นนี้มันจะมักน้ำมันแตกน้ำมันซึมตรงท่อยาง นะ เครื่องโคตรดีบ่มีไอ นะแอร์เย็นเพียงเพราะเบาะนิ่มเครื่องเดิม นะฝาโปรงเดิมหม้อกอเดิม เอาไปคันนี้ ตัดเงินสดเอาใจพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกร นะเงินสดเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท เอาไปเลยไอเสมรถซิ่งจัดให้ตัดสดเด้อราคาต่อรองกันได้เดี๋ยวไอเสมรถซิ่งจัดให้อีกเล่มเอกสารพร้อมโอนลืมบอกเบิ่งภาษี ภาษีปีหกเก้านะครับ ภาษีปีหกเก้า สนใจติดต่อเข้ามาพี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดใด คอมเมนต์บอกไอ้เสมครับเป็นกำลังใจให้ไอ้เสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสดโคตรสดโคตรสด ไอ้เสมของแท้ไอ้เสมคนจริงไอ้เสมจัดให้ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดเลยวัยรุ่น